ส่องเงินเดือน หก นายตำรวจเอี่ยวคดีกำนันนกก่อนอนาคตในวงการสีกากีดับวูบ สืบเนื่องจากพลตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรแบงค์โดนยิงเสียชีวิตในบ้านพักของกำนันนกศาลจังหวัดนครปฐมได้ออกหมายจับตำรวจ หก นายเอี่ยวคดี ซึ่งตำรวจ หก นายถูกตั้งข้อหาเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยไม่ให้ผู้อื่นได้รับโทษ ร่วมกันทำลายซ่อนเร้นและร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำความผิด โดยมีรายชื่อ ตำรวจ หก นายที่เอี่ยวคดีกำนันนก แต่ละคนอายุไม่ใช่น้อยๆอยู่ในวัยใกล้เกษียณกันแล้ว ต้องบอกเลยว่าอนาคตในวงการสีกากีดับวูบอย่างน่าเสียดาย หลายคนคงอยากทราบกันแล้วว่าแต่ละตำแหน่งของนายตำรวจได้ค่าตอบแทนหรือเงินเดือนเท่าไหร่ วันนี้ทีมข่าวขอพาทุกท่านไปเปิดเงินเดือน หก นายตำรวจ เบ๊กำนันนกที่มีตำแหน่งสารวัตรหนึ่งนายและรองสารวัตรห้านาย ให้หายข้องใจเหตุใดถึงได้ไปเป็นเบ๊ให้กับกำนันนก ซึ่งรายได้ของตำรวจทั้งหกนายเป็นไปดังนี้ ระดับสเก้ายศพลตำรวจเอก ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อัตราเงินเดือน เจ็ดหมื่นแปดพันสามสิบ บาท ระดับยศสแปดยศพลตำรวจเอก อัตราเงินเดือน สามหมื่นเก้าพันเก้าสิบ ถึง เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ระดับสเจ็ดยศพลตำรวจโท อัตราเงินเดือน สามหมื่นห้าพันเก้าสิบ ถึง เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ระดับสหกยศ พลตำรวจตรี อัตราเงินเดือน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ระดับสห้ายศพันตำรวจเอกพิเศษ อัตราเงินเดือน สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ บาท ระดับสสี่ยศพันตำรวจเอก อัตราเงินเดือน สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึง เจ็ดหมื่นสามร้อยหกสิบ บาท ระดับสสามยศพันตำรวจโท อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบ บาท ถึง ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งนี้ทั้งหกนายมีหนึ่งนายยศพันตำรวจตรีรับเงินอยู่ในระดับสสองและอีกห้านายยศร้อยตำรวจตรีร้อยตำรวจโทและร้อยตำรวจเอกรับเงินอยู่ในระดับสหนึ่งซึ่งเงินเดือนที่กล่าวไปนั้นยังไม่ได้รวมเงินประจำตำแหน่งอีกด้วย